ตอนนี้เนี่ยเจ้าโควิดกลายพันธุ์จากอังกฤษก็มาถึงที่สหรัฐแล้วเช่นเดียวกันนะครับไปพบ 2 ราย รายแรกอยู่ที่โคโลราโด ก็น่าแปลกใจเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นทหารไม่มีประวัติเดินทางไปอังกฤษ ไม่มีประวัติเดินทางออกนอกประเทศเลย ไม่รู้ติดมาจากไหน
ค่ะ
อีกรายล่าสุดเนี่ยพบที่แคลิฟอร์เนียครับขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐก็พุ่งสูงมากนะครับรับปีใหม่นี้ปรากฏว่าตัวเลขสะสมเนี่ยนะครับขยับปรับเพิ่มขึ้นมาเกิน 20 ล้านคนนะครับนายเกวิน นิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเปิดเผยระหว่างการประชุมทางไกลกับนายแพทย์แอนโทนี ฟาวซีผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้ออันดับหนึ่งของสหรัฐ เนี่ยนะครับว่า
Is more efficient
ตรวจพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์จากอังกฤษ
than the transmissibility of the standard virus that we've been dealing with up to now.
เป็นรายแรกในแคลิฟอร์เนีย 1 วันหลังจากที่รัฐโคโลราโดก็เพิ่งตรวจพบผู้
Namely,
ป่วยเหมือนกันนะครับเป็นคน
it's able to bind to the receptors on cells better
แรกของสหรัฐ เลยก็ว่าได้
and therefore is transmitted better.
การพบโค วิดกลายพันธุ์ในแคลิฟอร์เนียนั้น
There's no indication at all
เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะ ว่าสถานการณ์การกลายพันธุ์เนี่ย
that it increases the virulence. And by virulence, I mean the ability to make you sick
มันน่าจะ ทำให้เชื้อเนี่ยมัน ลุกลามรวดเร็วกว่าเจ้า ตัวเดิม
or kill you. It doesn't seem
ขณะที่ สถานการณ์การระบาดใน แคลิฟอร์เนียก็หนักอยู่แล้ว
to make it more strong in that regard.
ครับเพราะว่าพบผู้ติดเชื้อมากกว่า
In addition, it doesn't seem to evade
337,000 คนที่รัฐนี้นะ
the protection that's afforded by the antibodies that are induced
ครับแล้ว ล่าสุดนี้ รัฐแคลิฟอร์เนีย พบผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกประมาณ
by
31,000 คน เสียชีวิตแล้ว 432 คนภายใน 24 ชั่วโมงครับด้านคุณหมอฟาวซี่แสดง ท่าทีไม่ค่อยให้ความสำคัญกับโควิดกลายพันธุ์มากนักนะครับเขาบอกว่าก็มันไม่มีหลัก
Never seen someone, not someone, some
ฐานว่าโควิดกลายพันธุ์เนี่ย
infection that has been in the middle of such divisiveness.
มันร้ายแรงกว่าเจ้าเชื้อดั้งเดิม
That makes public health
คุณหมอฟาวซี่ ยังให้สัมภาษณ์ต่อนะครับบอกว่าเขาเชื่อว่าหากเราฉีดวัคซีนโควิดให้กับประชาชนคนอเมริกันไปเรื่อยๆในปีหน้าเนี่ยไปจนถึงเวลาที่สหรัฐเนี่ยเข้าสู่ต้นฤดูใบไม้ร่วงการฉีดวัคซีนก็จะมีมากเพียงพอทำให้เกิด
messaging.
herd immunity หรือว่าภูมิคุ้มกันหมู่ในสหรัฐแล้วก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้นั่นเองครับ กลับไปดูที่โคโลราโดนะครับปรากฏว่ามีการเปิดเผยผลสอบสวนโรคคนที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นทหารครับเป็นทหารของกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิอายุ 20 ปีมีอาการเล็กน้อยแล้วก็ได้รับการรักษาอย่างใกล้ชิดที่น่าสนใจก็คือว่าเขาไม่มีประวัติเดินทางไปอังกฤษซึ่งแน่นอนมันเป็นต้นตอของเจ้าเชื้อกลายพันธุ์นี้แล้วก็ไม่มีประวัติเดินทางออกนอกประเทศด้วยทำให้เกิดคำถามโตๆนะครับว่าแล้วติดเชื้อมาจากไหนล่ะเจ้าเชื้อกลายพันธุ์จากอังกฤษเนี่ยมาถึงเขาได้อย่างไรนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยด้วยนะครับว่าโคโลราโดอาจจะมีผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์เป็นคนที่2แล้วก็เป็นทหารกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิเช่นกันล่าสุดสหรัฐนั้นมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้วกว่า 20 ล้านคนเสียชีวิตรวมกันมากกว่า 352,000 รายครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตาม เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะ และท่านใดไม่อยากพลาดการติดตามรายการเราแบบสด ๆ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือว่าช่องทางอื่น ๆ ก็ง่ายมากแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ